3 generation นะครับ ล่าสุดนะครับ กระหึ่มเป็นเหมือนตัวเอกเลยครับ ไปช่องสามสัญจรที่จังหวัดลำปาง รู้งานด้วยพิยุทธ
คือ
คือพอระหว่างร้องเพลงปุ๊บเดินไปจับมือกับไงเดินไปจับมือกับแฟนคลับด้วย
นี่
เห็นไหมฮะ
โอ้ตัวเล็ก
มีรูปต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่ามีแฟนเขามากดไลค์เป็นแสนคนครับพิยุทธ เห็นไหมฮะ คนแรกเลยนะครับผม generation แรกนะครับ น้อง เมลิกนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือน้องแม็กแล้วก็น้องยอสนะครับ
นั่นแหละฮะ แล้วหลังเวทีหน้าเวทีใช่ไหม
นี่หน้าเวที
อยากดูหลังเวทีไหม
จับปูใส่กระด้งเลยครับหน้าเวทีดูเรียบร้อยไหม
ดูหลังเวที
ไปดูหลังเวทีครับคุณผู้ชม
เลยนะครับ
ครับเสียงกรี๊ด ดังมาก
ครับ
เพลงอายแล้วก็ คนแรกที่รักครับ
ครับ
ซ้อมมานานไหมฮะ
ซ้อมมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซ้อมตั้งนานเลยครับ ตาของแม็ก เพลงอายวันเดียวก็จำได้แล้วครับ
กระแสละครก็ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ดีใจครับ
เห็นตัวเองในทีวีแล้วเป็นไง
ก็น่าสงสารครับ ฝากติดตามชมทองเนื้อเก้าด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์อังคาร 20:15
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
นั่นแหละฮะโอ้โหน่ารักจริงๆแล้วปรากฏว่าปัญหาใหม่ข้อหนึ่งแม่ของน้องเมลิกคือวันเฉลิมวัยเล็กสุดเนี่ย
นะฮะ ใช่ฮะ
มีประเด็นขึ้นมาก็คือว่ามีคนทำเพจปลอม
ทำเพจปลอมขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าของจริงเขาเนี่ยชื่อว่าเมลิก แล้วก็อะไรนะฮะ อ่านว่าอะไรอ่ะ EFE เนี่ยน้องไบร์ท
นั่นแหละเขาไปเติมเมลิกขึ้นมาเพิ่มอีกคำหนึ่ง
คือจริงๆของจริงเขามีเมลิกเดียวแต่พอของปลอมขึ้นมามีเมลิกเมลิกแล้วก็อะไรอ่ะ
นั่นแหละฮะ
นั่นแหละฮะคืออะไรพี่
เอเฟ่ไอกูล
เอเฟ่ไอกูล
นั่นไงทำไมแค่นี้อ่านไม่ได้
โธ
แล้วประเด็นก็คือว่ามีการลักษณะคือไปรับบริจาคสิ่งขอ้ง
่ เหมือนขอรับบริจาคทั งสิ่งของและเงินด้วยครับพี่ยุทธ
นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ฮะต้องบอกก่อนว่าอย่าเชื่อนะครับ
อย่าเชื่อ
คือถ้าของแท้เนี่ยจะมีเมลิกเอเฟ่
ไอกูล
ไอกูลแค่นั้นถ้าเมลิกเมลิกเอเฟ่ของปลอม
ของปลอม เดี๋ยวกำลังให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอยู่นะฮะ
ครับ
อันนี้ฝากมาบอก